อย่าเพิ่งเดินลูก ยังเดินมันเมาอยู่ เดินยังไม่ได้ ลูก น้องนะแม่บอกหนูแล้วอะ อย่าเพิ่งเดิน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่งเดิน อย่าเพิ่งเดิน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะครับ นะครับ คนเก่งแม่ แป๊บหนึ่งนะครับ เคเคไม่เดินไม่เดินไม่เดิน แม่บอกว่าไม่เดินไง เหลือกำนะ <laughs> ต่อไปก็ไม่ดื้อแล้วครับ ทำมันเรียบร้อยแล้วครับ ทำมันแล้วเนาะ คนเก่งแม่ เก่งมาก